จริงๆก็ต้องบอกว่าเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่ปกติแล้วเนี่ยค่าเงินบาทยังไงก็แข็งค่าขึ้นนะฮะดูได้จากเวลาที่เรา forecast ตัวค่าเงินบาทนะครับถ้าเกิดเข้ามาสู่ช่วงไตรมาสที่สี่นะครับยังไงเราก็ควรจะต้องมองว่าถ้าไม่มีปัจจัยอื่นใดเลยมากดดันค่าเงินบาทให้อ่อนค่าลงแนวโน้มควรจะต้องทยอยแข็งค่าขึ้นโดยเฉพาะแข็งค่าขึ้นจากช่วงไตรมาสสามแล้วก็ช่วงปลายปีนี้นะครับก็จะเป็นช่วงไฮซีซั่นการท่องเที่ยวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติเงินบาทก็มักจะแข็งค่าขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าในปีนี้เองเราต้องบอกว่ามันมีปัจจัยพิเศษก็คือธีมของเงินดอลลาร์เนี่ยยังเป็นทิศทางที่ทยอยอ่อนค่าลงนะครับแล้วก็ในมุมของตัวความสัมพันธ์ระหว่างค่าเงินบาททองคำก็ยังมีอยู่เหมือนกันตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวค่าเงินบาทเองก็ถือว่าแข็งค่าขึ้นมาพอสมควรนะฮะและจริงๆต้องยอมรับว่าอาจจะแข็งค่ามากกว่าที่เราประเมินไว้ได้เหมือนกันนะครับ
ถือว่าเป็นการแข็งค่าผิดปกติหรือว่ามากกว่าปกติไหมคะคุณพูนทั้งของเดือนนี้ด้วยแล้วก็จริงๆทั้งปีเนี่ยเราแข็งค่ามามากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ครับต้องบอกว่าอาจจะแข็งค่าเยอะไปหน่อยเมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจเรานะครับถ้าทุกคนมองว่าภาคเศรษฐกิจไทยเราเองก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นสตอรี่ที่ดีมากขนาดนั้นนะครับในมุมของฟันฟลอลงทุนต่างชาติอย่างฝั่งตลาดหุ้นก็เป็นการขายสุทธิอุ้ยแล้วทำไมค่าเงินบาทมันแข็งค่ามากขึ้นจังเลยอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้เลยว่าจริงๆค่าเงินบาทมันดูจะแข็งค่าเกินกว่าสิ่งที่ปัจจัยพื้นฐานควรจะเป็นนะครับซึ่งจริงๆเราก็ลองทำโมเดลเรื่องของการประเมิน fair value นะครับหรือมูลค่าที่ควรจะเป็นของค่าเงินบาทจากปัจจัยพื้นฐานนะครับก็จะมีหลายโมเดลด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นโมเดล behavioral effective exchange rate นะหรือว่า บี อี อาร์ บี อี อาร์ นะครับเราก็พบว่าโดยเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยจริงๆ fair value เงินบาทอาจจะอยู่แถวสัก สามสิบสามถึงสามสิบสี่ นะครับอันนี้เป็นโซนที่ดูมีความเหมาะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยจากระดับตรงนั้นเมื่อเทียบกับตัวค่าเงินบาทณปัจจุบันเนี่ยพอเราไปเทียบในของสถิตินะครับเป็น C score เราก็พบว่าตัวค่าเงินบาทก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ over value ไประดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ extreme มากแต่ถามว่าเริ่มจาก extreme พอสมควรไหมก็เริ่มที่เข้าสู่โซนที่แข็ง over value แบบ extreme ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมีประชุมกนง.ด้วยนะคะ คุณพูนแล้วก็ทางกรุงไทยคาดการผลประชุมยังไงบ้างคะ มีโอกาสจะลดดอกเบี้ยไหมคะ
ครับสำหรับตัวการประชุมของกนง.ในเดือนธันวาคมนี้นะครับเรามองว่าถ้าเราเทียบจากตอนเดือนตุลาคมจะเห็นว่าปัจจัยเสี่ยงหรือปัจจัยกดดันเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมีทยอยมามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของภาวะภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับความขัดแย้งทางชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาเหล่านี้นะครับแล้วก็จริงๆถ้าดูในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่สามจะเห็นว่ามีการชะลอตัวลงมากกว่าที่ทางกนง.ได้เคยประเมินไว้ในช่วงของการประชุมเดือนตุลาคมนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของตัวค่าเงินนี่แหละถ้าเราเห็น จากการประชุมเดือนตุลาคมจะเห็นได้ว่ามีความกังวลเรื่องของตัวค่าเงินบาทโผล่มาแล้วนะครับโดยเฉพาะเขาก็มองว่าเงินบาทแข็งเนี่ยมันยิ่งไม่ดีกับ เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเงินบาทยิ่งแข็งค่ากว่าตอนตุลาคมชัดเจนเพราะฉะนั้นตัวกนง.เนี่ยเราก็เลยมองว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงได้เพื่ออะไรนะครับหนึ่ง
ค่ะ
ประคองการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสองนะครับแก้ปัญหาหนี้โดยเฉพาะเรื่องของหนี้ครัวเรือนกลุ่มเปราะบางแล้วก็หนี้ในส่วนของ เอส เอ็ม อี นะครับตรงนี้มันจะเป็นการสอดประสานกันระหว่างตัวการลดดอกเบี้ยกับนโยบายแก้ปัญหาหนี้ที่เจาะจงที่ทางธปท.ได้ทำในช่วงที่ที่ผ่านมานะครับเพราะนี้เราก็เลยมองว่า
ค่ะ
ลดดอกเบี้ยในในครั้งนี้ทำได้แต่ถามว่าจะช่วยค่าเงินบาทหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ
ทีนี้การลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งก็ดูเป็นมาตรฐานตามปกตินะคะ หรือว่ามีบางมุมบอกว่าอาจจะลดได้ระดับ double cut นะคะ ศูนย์จุดห้า เลย เพราะว่ามีหลายความท้าทายเรื่องของปัญหาชายแดน เรื่องของการยุบสภา เรื่องน้ำท่วมด้วยนะคะ เลเวลของการลดคุณพูนมองเป็นไปได้ไหมคะ ลดระดับ ศูนย์จุดห้า เลย
ครับเอ่อต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเราคิดว่าถ้าดูจากท่าทีของทางกนง.ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีความกังวลเรื่องของประสิทธิผลประสิทธิภาพของการดำเนินนโยบายการเงินนะครับการส่งผ่านนโยบายการเงินแล้วก็เอ่อในแง่ของเอ่อความกังวลว่ากระสุนของเราเนี่ย policy space เนี่ยมันค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ก็ต้องดูแล้วมันมีความเหมาะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้เศรษฐกิจไทยเผชิญความเสี่ยงหรือช็อคที่จะทำให้เราต้องลดแบบห้าสิบ basis point ไปเลยไหมเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดเคสที่อาจจะเห็นการเร่งลดดอกเบี้ยของกนง.ออกไปก่อนนะครับทีนี้ถ้าจะลดแค่ ยี่สิบห้า basis point เนี่ยผมมองว่าจากที่เราไปดูสถิติไซเคิลของการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติในรอบนี้นะครับจะเห็นว่ามันแทบไม่ได้ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงเลยนะครับเรียกได้ว่าโดยส่วนใหญ่นะ เงินบาทอาจจะมีการแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะมีแค่ครั้งแรกนะครับที่กนง.เนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ยและครั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ตลาดเซอร์ไพรส์นักวิเคราะห์นะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยโอเคมันจะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงได้แต่ถ้าถามว่ารอบนี้ลดดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการไว้ตามที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้เนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้ตัวเงินบาทกลับมาอ่อนค่าได้อย่างนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ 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 แต่คือถ้า ลด ศูนย์จุดห้า ล่ะคะ แบบนั้นอาจจะทำให้บาทอ่อนค่า หรือว่ามีการกระตุกของฝั่งตลาดเงินไหมคะคุณพูน
ครับถ้าเรามีการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า นะครับผมมองว่าโดยโดยตัวการลดดอกเบี้ยเองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เงินบาทอ่อนแต่ถามว่าโดยภาพรวมมันควรจะเป็นอย่างไรเรามองว่ามันต้องเริ่มตั้งต้นตั้งแต่เขามองภาพเศรษฐกิจไทยปัจจุบันและอนาคตที่เลวร้ายมากต้องใช้คำว่าเลวร้ายเลยนะครับตรงนี้มันจะทำให้การลดดอกเบี้ย
อืม
ห้าสิบ basis point เนี่ยมันสมเหตุสมผลนะครับถัดมาต้องมีการสื่อสารเพิ่มเติมอีกว่า
ค่ะ ค่ะ
การลดดอกเบี้ยครั้งนี้ไม่ใช่จบนะยังมีโอกาสลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมหมายความว่า
ค่ะ
มันแย่สถานการณ์มันแย่เอาลุกดูแย่ไปอีกแล้วต้องลดดอกเบี้ยต่อเนื่องได้แบบนี้ฟันธงค่าเงินบาทอ่อนนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือว่าจังหวะนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าบอนด์ยิลด์ของบ้านเราเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นมาระดับหนึ่งโดยเฉพาะตัวบอนด์ยิลด์ระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการส่งสัญญาณชัดเจนว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้อง aggressive ในการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรากังวลก็คือนักลงทุนต่างชาติอาจจะมองว่าเดี๋ยวบอนด์ยิลด์ระยะยาวอาจจะต้องปรับตัวลดลงเพิ่มเติมหรือเปล่าตรงนี้มันจะทำให้อาจจะมีการกลับเข้ามาซื้อตัวบอนด์ระยะยาวของบ้านเราได้คือในช่วงหลังการประชุมนะฮะต้องบอกว่าถ้ามีผลแบบนั้นเนี่ยอาจจะอ่อนระยะสั้นแต่สักพักหนึ่งพอเริ่มมันมีการเข้ามาซื้อบอนด์ระยะยาวบ้านเราเนี่ยบาทมันจะไม่ได้อ่อนค่าต่อเนื่องมันอาจจะทยอยกลับมาแข็งค่าขึ้นได้หรืออาจจะไซด์เวย์นะครับ
โอเคค่ะ ทีนี้ผลของการลดดอกเบี้ยนะคะ คือหลาย ๆ ครั้งเราก็จะเห็นแบงก์ชาติบอกว่ามี policy space ที่จำกัดนะคะ อยากจะเก็บกระสุนเอาไว้ในจังหวะที่มีความเหมาะสม แสดงว่าคุณพูนก็มองว่าจังหวะนี้คือจังหวะที่เหมาะสมถูกไหมคะ แล้วคือถ้าลดรอบนี้แล้วเนี่ยเรามีโอกาสเห็นการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องในอนาคตหรือเปล่า เป็น cycle ดอกเบี้ยขาลงแล้วหรือยัง หรือว่าเป็นการลดเพื่อ action ตามสถานการณ์หรือว่าเป็น data dependent เท่านั้น
ครับเอ่อส่วนตัวผมมองว่ารอบนี้เนี่ยมันมีเหตุผลความจำเป็นที่คุณลดได้แต่ถ้าเราลดไปแล้วเนี่ยผมมองว่าด้วยความที่แบงก์ชาติอาจจะระมัดระวังเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินนะครับกังวลเรื่อง policy space อาจจะมีลักษณะที่ wait and see คล้ายๆกับเฟดนะครับก็คือรอดูสถานการณ์ไปก่อนถ้าเห็นความจำเป็นเห็นความเสี่ยงที่ชัดเจนกับเศรษฐกิจไทยอาจจะลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้แต่ณวันนี้เรามองก่อนว่าลดถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจจะคงดอกเบี้ยยาวนะครับเพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
ถามว่าเรามองภาพเศรษฐกิจไทยในปีหน้าแบบเลวร้ายมากน้อยขนาดไหนคือเราไม่ได้มองภาพเศรษฐกิจไทยในปีหน้าแบบแย่ไปเลยนะครับผมมองว่าการเติบโตเศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะยังต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แหละในปีหน้าแต่ว่าต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือภาพของบ้านเราเนี่ยมันเป็นปัญหาศักยภาพการเติบโตเศรษฐกิจที่ลดลงต่ำลงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีช็อคที่จะมากดดันให้เศรษฐกิจไทยแย่ไปเลยอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าการลดดอกเบี้ยเพียงแค่อีกสักหนึ่งครั้งในปีนี้อาจจะเหมาะสมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ไปว่าถ้ามีความเสี่ยงอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้นะครับ
แต่ว่าคือในแง่ของนโยบายการเงินนะคะ ดอกเบี้ยก็ไม่ใช่เครื่องมือเดียวนะคะ คุณพูนมองว่าเศรษฐกิจไทย ตลาดไทยเนี่ยต้องการนโยบายเครื่องมืออื่นๆด้วยหรือเปล่า เพื่อที่จะประคองให้ภาพที่กำลังชะลอตัวนั้นดีขึ้นนะคะ ความเชื่อมั่นที่ไม่ค่อยดีในฝั่งของตลาดเงินตลาดทุนที่ไม่ค่อยดีเนี่ยดีขึ้นนะคะ
ครับแน่นอนครับในภาพของเศรษฐกิจไทยที่เราตั้งต้นแต่ว่าศักยภาพการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยมันต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยปัญหาตรงนี้มันเกิดจากปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องใช้อาจจะเป็นนโยบายของภาครัฐมากกว่าในการเข้าไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างนโยบายการเงินไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างได้ทั้งหมดแต่สามารถช่วยบรรเทาปัญหาตัวนั้นได้นะครับอย่างเช่นเราเห็นว่ามีการลดดอกเบี้ยมีการออกมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้ที่เฉพาะเจาะจงอ่ะตรงนี้มันคือการช่วยบรรเทาภาระหนี้ของครัวเรือนทำให้ครัวเรือนเนี่ยมีสภาพคล่องมากขึ้นสามารถหายใจหายคอได้นะครับแต่ถามขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเช่นการแข่งขันการโจมตีของสินค้าราคาถูกจากจีนนะครับหรือว่าการพัฒนาศักยภาพของฝั่งผู้ผลิตทำให้มันเกิด
ค่ะ
innovation หรือการที่เราจะดึงศักยภาพการเติบโตเศรษฐกิจให้ขึ้นมาจาก productivity มันก็ต้องอาศัยการลงทุนเชิงโครงสร้างการลงทุนในมุมของ human capital เพราะแน่นอนเราเราเห็นภาพและเศรษฐกิจไทยตอนนี้นะครับในเชิงของโครงสร้างประชากรเนี่ยลดลงแน่นอนเพราะว่าคนแทบจะไม่อยากจะมีครอบครัวไม่อยากจะผลิตประชากรเพิ่มเติมถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เรามองว่ามันต้องมีการเข้ามาดึง productivity ทำยังไงที่เราจะสามารถทำให้ประชากรหนึ่งคนมีศักยภาพที่สูงขึ้นมันก็ต้องเป็นการลงทุนในเชิงของโครงสร้างพื้นฐานการลงทุนในมุมของการศึกษาซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นนโยบายของภาครัฐนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าเลือกตั้งใหม่เนาะอาจจะต้องเอ่อมีรัฐบาลที่อาจจะมีนโยบายที่มองภาพระยะยาวนะครับแล้วก็หวังว่าเอ่อจบรัฐบาลสี่ปีรัฐบาลถัดไปเนี่ยจะยังสานต่อเรื่องของเอ่อนโยบายในการพัฒนายกระดับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยพัฒนาศักยภาพเศรษฐกิจไทยตรงนี้มันถึงจะทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจไทยในระยะยาวนะครับดูดีขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนมาตรการที่ทางแบงก์ชาติติดตามแล้วก็เฝ้าดูเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ มีการพูดถึงเรื่องของการไปคุมเข้มธุรกรรมที่เป็นธุรกรรมการซื้อขายเงินตราต่างประเทศของกลุ่มผู้ค้าทองคำ โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่เป็นผู้ค้าทองคำรายใหญ่นะคะ คุณพูดอยู่ในตลาดเห็นข้อมูลที่ ผิดปกติของกลุ่มของการซื้อขายเงินตราต่างประเทศของกลุ่มนี้บ้างหรือเปล่านะคะ มันจะมีประสิทธิภาพไหมในการไปดูแลส่วนธุรกรรมส่วนนี้ค่ะ
ครับเออจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของโฟลว์ธุรกรรมทองคำเนี่ยมันมีมันมีผลกระทบมานานมากอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เอ่อมองปัจจัยเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเงินบาทกับทองคำเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะประเมินตัวค่าเงินบาทด้วยนะแต่ทีนี้ถามว่าเอ่อนโยบายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับของของแบงก์ชาติเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากเพราะฉะนั้นเอ่อล่าสุดเนี่ยพอเห็นความชัดเจนมากขึ้นเนี่ยนะครับก็ถามว่ามันจะมีผลช่วยเอ่อชะลอหรือช่วยเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างตัวเงินบาททองคำไหมเนี่ยก็มีโอกาสนะก็มีโอกาสทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่ามันมีความสำคัญเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ โฟลว์เก็งกำไรของผู้เล่นต่างชาตินะครับในลักษณะของพวกเชิงเอ่อ
ค่ะ
systematic หรือ quant hedge fund พวกนี้นะครับเขาจะอาศัย การเล่น correlation trade ก็คือดูว่าเฮ้ยถ้าเงินบาทกับทองคำมีความสัมพันธ์กันซึ่งในที่ผ่านมาเนี่ยมันความสัมพันธ์สูงเขาก็จะเข้ามาเก็งกำไรในจุดนี้ได้คืออาจจะเห็นปัจจัยบางอย่างทำให้ราคาทองคำอาจจะมี
ค่ะ
movement ที่สูงขึ้นหรือลดลงมันก็จะ imply มาได้ว่าแล้วเงินบาทจะ move อย่างไรตรงนี้มันจะเป็น flow ที่เกิดขึ้นนะครับในเชิงของพวก correlation trade นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่เรามองว่ามันยังไม่เห็นนโยบายที่ออกจะออกมาเพื่อจะดูแลในส่วนนี้เพราะฉะนั้นถามว่าเราเราแก้ในในในจุดเรื่องของความสัมพันธ์ใน flow ของร้านทองคำหรือการเทรดทองคำของผู้เล่นรายย่อยในไทยเนี่ยมันมันพอจะช่วยได้ไหมผมว่าช่วยได้บ้างแต่
ค่ะ
ก็คงต้องรอดูอีกทีนะฮะว่าพอทำไปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันเปลี่ยนหรือเปล่าคือต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเราเราทำกราฟความสัมพันธ์แล้วพบว่าความสัมพันธ์ของตัวเงินบาทกับทองคำเนี่ยมีช่วงนึงนะฮะมันหายไปเพราะเอ่อช่วงนั้นเนี่ยมันมีเรื่องการส่งสัญญาณจากเอ่อทางแบงก์ชาติว่าจะไปดูแลเรื่องเอ่อการแทรกแซงจากเงินเทาเอ่อ flow เงินเทาหรืออาจจะเข้าไปดูแลธุรกรรมทองคำอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยตรงนั้นน่ะมันทำให้ความสัมพันธ์มันหายไปพักหนึ่งแต่ตอนนี้มันกลับมาสูงขึ้นแล้วมันกลับมาสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมอนิเตอร์กันต่อนะฮะว่าพอมีมาตรการออกมาแล้วเนี่ยนะครับความสัมพันธ์เนี่ยมันมันลดลงไหมมันลดลงได้จริงไหมแต่ถ้าถ้าสมมติมันลดลงมาได้จริงเนี่ยโอเคมันจะทำให้พวก correlation trade จากพวก hedge fund เนี่ยมันก็ลดลงไปด้วยนะครับก็จะทำให้ความผันผวนของราคาทองคำไม่ได้ส่งผ่านมายังค่าเงินบาทอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าทำแล้วไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ก็จะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความสัมพันธ์นะครับยังอยู่ความผันผวนของเงินบาทอาจจะยังถูกกระทบได้จากเรื่องของราคาทองคำ
ค่ะ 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 แล้วการเข้าไปดูแลการซื้อขายทองคำออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มนะคะ ที่แบงก์ชาติบอกว่ามีขนาดธุรกรรมใหญ่ขึ้นมาก ส่งผลกระทบกับความผันผวนของค่าเงินบาทชัดเจน คุณพูนมองว่าจะได้ผลไหมคะ ส่วนที่เป็นการซื้อขายทองคำออนไลน์
จริงเรามองว่าใน flow ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ที่ที่เราเห็นก็คือในมุมของผู้เล่นรายย่อยนะครับอาจจะมีรายย่อยที่ไซส์ใหญ่หน่อยอันนี้มีแน่นอนเพราะฉะนั้นถามว่าเอ่ออาจจะพอช่วยได้ไหมถ้าเราดูจากนโยบายล่าสุดเนี่ยอาจจะยังไม่รู้สึกว่ามีมีประสิทธิภาพมากขนาดนั้นนะครับก็อาจจะต้องรอดูไปสักนิดนึงว่าพอทำนโยบายมาแล้วเนี่ยหรือออกมาตรการอะไรมาแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบทำให้พฤติกรรมต้องบอกว่าพฤติกรรมของผู้เล่นตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมแต่ถ้าถามเราเนี่ยเรามองว่าในมุมของนักลงทุนละกันถ้าเรามองเป็นรายย่อยไม่ว่าจะลงทุนจะเก็งกำไรเรื่องของทองคำเนี่ยนะครับพอเขาเห็น
ค่ะ
movement อะไรเขาก็ทำไปตามนั้นซึ่งเราก็มองว่ามันอาจจะยังไม่ไม่มีนโยบายอะไรที่ไปไปจัดการได้อย่างชัดเจนเพราะว่ามันมันคือความเป็นอิสระในการทำกลยุทธ์การลงทุนอะไรก็แล้วแต่ของเขานะฮะอีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าเรายังไม่ได้มีมาตรการที่ชัดเจนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเอ่อ
ค่ะ
flow เอ่อเกี่ยวกับพวกคริปโต นะครับคริปโตกับตัวค่าเงินบาทผมว่าอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไปโฟกัสที่ทองคำค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าในจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเราไม่เห็นข้อมูลละกันเนี่ยผมว่ามันจะเป็นในฝั่งของความเชื่อมโยงระหว่างตัวค่าเงินบาทกับตัวคริปโตซึ่งส่วนหนึ่งนะฮะต้องยอมรับว่าเวลาพวกพูดถึงธุรกรรมคริปโตอันอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับเงินเทาสแกมเมอร์อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราหวังว่าอาจจะเริ่มมีการไปศึกษาไปพิจารณาเพิ่มเติมเพื่อจะลดทอนผลกระทบจากเอ่อ
ค่ะ
movement ของพวกนี้กับค่าเงินนะครับ
ค่ะ จะมีช่วงหนึ่งที่ทางแบงก์ชาติพูดถึงเรื่องของมาตรการภาษีนะคะ เอามาปรับใช้เลยนะคะ เรื่องเอ่อการไปดูแลตอนนั้นก็พูดถึงเรื่องของทองคำนี่แหละนะคะ ระดับของภาษีการกำหนดภาษีเนี่ยน่าจะช่วยได้ไหมคะคุณภูมิ
ส่วนหนึ่งนะฮะผมมองว่าถ้าถ้าเรื่องภาษีเนี่ยอาจจะต้องมองคล้ายๆกับเรื่องของเอ่อในต่างประเทศเนาะเวลาที่เอ่อลงทุนเอ่อหุ้นนะครับถ้าสมมุติคุณลงทุนหุ้นระยะสั้นนี่ในมุมของต่างประเทศนะก็อาจจะโดนภาษีที่เยอะหน่อยอ่าแต่ถ้าสมมุติคุณลงทุนระยะยาวก็ไม่ค่อยโดนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้เล่นตลาดก็คือสมมุติคุณลงทุนไปแล้วนะครับอย่างเช่นเรานึกภาพเป็นการเทรดทองซื้อขายทองคำสั้นๆเนี่ยเดี๋ยวมันมีทั้งโฟลว์ต้องซื้อบาทขายบาทอะไรพวกนี้นะครับมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
มีความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับเงินบาทพอสมควรแต่ถ้าสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณรีบขายเป็นการเทรดระยะสั้นมากเกินไปเนี่ยอาจจะโดนภาษีสูงขึ้นนะอันนี้ก็จะทำให้ผู้เล่นตลาดเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมการเทรดการลงทุนที่เปลี่ยนไปได้แต่อย่างหนึ่งนะฮะผมว่าในมุมของผู้เล่นบ้านเราเนี่ยคือทองคำมันเป็นสินทรัพย์ที่ผันผวนสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของผู้เล่นเนี่ยจริงๆเขาอาจจะไม่ได้มีแผนที่จะลงทุนทองคำระยะยาว
ค่ะ อืม
นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งก็คือ
ค่ะ
แทนที่จะมองเป็นการเทรดทองผมมองว่าต้องมองเป็นภาพว่าเอ๊ะคุณลงทุนทองคำเนี่ยเป็นการออมในทองคำไหมอ่าถ้าเป็นภาพนี้เนี่ยมันจะให้ภาพว่าเอ่อลงทุนในทองคำเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นการลงทุนในระยะยาวไม่จำเป็นต้องรีบเอ่อ take profit ขายทำกำไรอ่าซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะลดทอนเอ่อผลกระทบได้บ้างในในส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณภูนมากๆนะคะ ส่วนนี้เป็นประโยชน์มากทั้งพฤติกรรมของผู้เล่นที่มีอยู่ในตลาดนะคะ รวมไปถึงข้อมูลที่ Insight อยู่ในห้องค้านะคะ ว่าเห็น โฟลว์ หรือว่าเห็นความเคลื่อนไหวของธุรกรรมอะไรบ้าง ถ้ามองไปปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ คุณพูนคะ โอกาสที่บาทจะแข็งค่าต่อมีหรือเปล่า เพราะว่าด้วยโทนเราก็ยังเห็นเฟดลดดอกเบี้ย เงินดอลลาร์ก็อยู่ในทิศทางที่อาจจะอ่อนค่านะคะ กับบาทจะเป็นยังไงบ้างคะคุณพูน
ครับสำหรับปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะครับเราก็มองว่าเรื่อง story เรื่องของตัวค่าเงินบาทอาจจะเป็นเป็นเรื่องของ two half ละกันจะเหมือนกับตัวดอลลาร์คือในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยนะครับเรามองว่าตัวดอลลาร์ยังมีโอกาสที่จะทยอยค่าลงไปได้บ้างเพราะว่าเรามองว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยได้มากกว่าที่
ค่ะ
dot plot ระบุไว้นะครับแล้วก็น่าจะจบ รอบการลดดอกเบี้ยภายในครึ่งแรกของปีหน้า ทีเนี้ยพอมันจบรอบการลดดอกเบี้ยปุ๊บนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยผมมองว่าดอลลาร์เนี่ยจะเริ่มทยอยปรับตัวแข็งค่าขึ้นแล้วนะครับตามภาพที่เศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยจะมีทิศทางที่ดีขึ้นอ่ะอันนี้ส่งจากการลดดอกเบี้ยช่วงที่ผ่านมา การลงทุนในเรื่องของธีม เอ ไอ Data Center ยังดำเนินต่อไป เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจอเมริกาครึ่งหลังปีหน้าดูดีขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เรามองว่าถ้าถามว่าเงินบาทจะกลับไปอ่อนค่าได้บ้างไหมเนี่ยอยากจะให้โฟกัสที่ช่วงไตรมาสที่สองอ่าไตรมาสที่สองเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราเจออาจจะเจอความวุ่นวายทางการเมืองได้บ้างนะครับเรามี
ค่ะ
flow จ่ายเงินปันผล story ของดอลลาร์อาจจะเริ่ม sideway sideway up อย่างเงี้ยเราเริ่มจะเริ่มเห็นการอ่อนค่าลงของเงินบาทได้พอสมควรในช่วงไตรมาสที่สองนะครับแล้วก็ช่วง สามสี่ เนี่ยเราอาจจะมองว่าบาทอาจจะมีการแข็งค่าขึ้นมาบ้างนะจากช่วงไตรมาสที่สองแต่คงไม่ได้เยอะมากจบสิ้นปีเนี่ยผมก็จะให้ไว้แถวสักสามสิบสองบาทเอ่อต่อดอลลาร์นะครับบวกลบยี่สิบห้าสตางค์แบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วในช่วงที่แข็งค่าที่สุดนะคะ ตอนนี้ประมาณ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ต้นๆนะคะ เรามีโอกาสที่จะได้เห็นในระดับเลเวลเท่าไหร่คะคุณภูมิ
ครับเราก็ต้องประเมินทีละส่วนไปทีนี้ถ้าเราลองประเมินจากเรื่องของตัวปัจจัยพื้นฐานที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเอ่อเลเวลปัจจุบันเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งค่ามาเยอะมากแต่ถ้าเอาเป็นเลเวลที่เรามั่นใจว่า
ค่ะ
extreme มากแล้วดูจากสถิติอดีตเนี่ยเวลาเจอเลเวลนี้แล้วเดี๋ยวมันกลับตัวเนี่ยอาจจะลงไปได้ถึงย้ำนะฮะ สามสิบจุดห้า อันนี้คือความเสี่ยงที่ถ้าเอ่อถามว่าจะเอาให้มั่นใจเลยว่าเฮ้ยบาทเดี๋ยวมันจะกลับมาอ่อนค่าลงได้ในช่วงระยะ
ค่ะ ค่ะ
สามเดือนเดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องเห็นเลเวล สามสิบจุดห้าศูนย์ ก่อนนะแต่ถามว่าถ้าโดยสิ่งที่เราประเมินไว้เบื้องต้นเนี่ยผมว่าอาจจะเห็นแข็งค่ามากที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นช่วงไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับอาจจะเห็นไปแถวสามสิบเอ็ดต้นๆหรืออาจจะเห็นสามสิบเอ็ดถ้วนเลยได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็มีทั้งผลกระทบแล้วก็มีผลบวกนะคะ ฝั่งที่อาจจะกระทบก็คือพวกผู้ส่งออกนะคะ มีรายได้เป็นสกุลดอลลาร์นะคะ ฝั่งของการนำเข้าก็อาจจะดีนะคะ มีต้นทุนของการนำเข้าที่ถูกลงนะคะ เรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนคุณภูนแนะนำยังไงคะ
ครับสิ่งที่เรามองนะครับณวันนี้ด้วยความที่ตัวค่าเงินบาทเนี่ยถ้าเราเทียบความผันผวนนะครับถือว่าสูงขึ้นจากอดีตแต่ว่าถ้าในระยะสั้นช่วงนี้เลยเนี่ยจะเห็นว่าความผันผวนเนี่ยถือว่าลดลงแล้วก็ต่ำที่สุดในรอบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอยากแนะนำผู้ประกอบการนะครับรวมถึงรายย่อยนะครับก็คือการใช้ออปชันนะครับซึ่งวันนี้ในฝั่งผู้ประกอบการเนี่ยสามารถใช้ออปชันได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าท่านใดมีวงเงินกับธนาคารก็ใช้ได้ส่วนรายย่อยนะครับหรือผู้ประกอบการบางส่วนที่ไม่มีวงเงินวันนี้
ค่ะ
ที เอฟ เอ็กซ์ มี เอฟ เอ็กซ์ Option แล้วนะครับเราก็สามารถใช้ตัว
ค่ะ
Option ในการช่วยบริหารความเสี่ยงได้ซึ่งมันก็อาจจะบริหารได้ดีกว่าการใช้ตัว Future หรือ Forward อย่างเดียวเพราะอะไรวันนี้เราชวนควรที่จะใช้ประโยชน์จากการที่ความผันผวนมันต่ำอ่าพอมันต่ำปุ๊บต้นทุนในการใช้ Option มันจะถูกลง อ่าถามว่าทำไมเราควรใช้ option เพราะเรามองไปข้างหน้าเนี่ยโอ้โหปัจจัยมันมากมายหลายอย่างนะครับมันมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงเงินบาทอาจจะไม่ได้กลับมาอ่อนค่าช่วงไตรมาสสองอย่างที่ผมประเมินไว้ก็ได้หรือถ้ามองในมุมหนึ่งมันก็อาจจะไม่ได้แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องในช่วงไตรมาสหนึ่งของปีหน้าก็ได้เหมือนกันเราใช้ option เนี่ยเหมือนการซื้อประกันนะครับมันช่วยทำให้เราสามารถที่จะ บริหารความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้นครับและจริงๆต้องบอกว่า กลยุทธ์ option ไม่ได้มีแค่ขาซื้อ option นะครับมันก็จะมีขาขาย option การรวมร่าง option หลากหลายท่ามากก็ไปศึกษากันได้อันนี้ผมก็อยากจะแนะนำให้ฝั่งผู้ประกอบการนะครับเราต้องใช้กลยุทธ์ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับที่หลากหลายรวมถึงรายย่อยด้วยนะใช้การป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนที่หลากหลายมากขึ้นส่วนในมุมนักลงทุนนะครับฝากไว้นิดนึงว่า ความผันผวนนะครับของค่าเงินบาทสูงขึ้นก็จริงแต่คุณต้องไปดูว่าระยะเวลาในการลงทุนของเราคืออะไรนะครับแล้วความผันผวนของสินทรัพย์ที่เราลงทุนเนี่ยสูงมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณลงทุนสินทรัพย์ผันผวนสูงมากสูงกว่าค่าเงินคุณก็ควรที่จะเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
hedge บ้างแต่ไม่ต้องเยอะนะครับอาจจะ hedge สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ unhedge เลยก็ได้แต่ถ้าเราลงในสินทรัพย์ที่ผันผันผวนต่ำกว่าค่าเงินอย่างเช่นตราสารหนี้แบบนี้ควรจะต้องปิดความเสี่ยงให้ได้มากระดับหนึ่งเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถือว่าจะดีครับผม